สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Natthakarn ชอบเสียงนะคะ รหัสนักศึกษา 5714400 403 ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านมาทำแกงจืดกันค่ะ ไปเลยค่ะ นี่คือวัตถุดิบนะคะ หรือส่วนประกอบของเรานะคะ มีผักกาดค่ะ แล้วก็มีเต้าหู้ค่ะ มีผักชี มีแครอท แล้วก็มีต้นหอมพระเอกของเราแล้วก็มีหมูเด้งด้วยค่ะ ค่ะ และวิธีการทำของเรานะคะ ขั้นแรกนะคะ เราก็ต้มน้ำซุปให้เดือดนะคะ ใส่คนอร์1ก้อนค่ะ ใส่รากผักชีลงไป แล้วก็มีกระเทียมด้วยเพิ่มความหอมนะคะ อย่างแรกนะคะ แล้วก็ใส่หมูเด้ง ไม่หั่นน้ำตาลดีกว่า ค่ะ หลังจากที่หมูของเราสุกนะคะ เราก็จะใส่แครอทลงไป ค่ะ หลังจากแครอทสุกนะคะ เราก็จะใส่ผักกาดลงไป โอเค คนให้มันลงนิดนึง คนผัก โอเค แล้วก็รอสักพักค่ะ ได้เวลาต่อไปเราก็จะใส่ เต้าหู้ ใส่ลงไปหมดเลย โอ้ เบาๆ เราจะไม่คนแรงนะคะ เพราะว่ามันจะเละ กดลงนิดนึง เขี่ยเอานิดนึง ค่ะ หลังจากที่ทุกอย่างสุกนะคะ เราก็ตักใส่ถ้วยได้เลยค่ะ ค่ะ และสุดท้ายนะคะ เราก็ใส่ส่วนผสมที่สำคัญของเราลงไปนะคะ โรยด้านหน้าเล็กน้อย พร้อมกับผักชี นั่นคือต้นหอมของเราเอง เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ แกงจืดผักกาดขาว มีส่วนประกอบของหอมเป็นส่วนประกอบค่ะ เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะที่รับชม เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย